สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านสวยนะคะ พร้อมอยู่ค่ะ พื้นที่กว้างนะคะ เนื้อที่ขนาด 149 ตารางวาค่ะทุกท่าน พร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ แปลงนี้ค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน ที่มีบรรยากาศเงียบสงบนะคะ มีความเจริญค่ะ อยู่ใกล้ CJ อยู่ใกล้ Big C อยู่ใกล้วิโก้ด้วยนะคะ เจ้าของต้องขายเพราะว่าดูแลไม่ไหวค่ะ มีบ้านหลายหลังด้วยกันนะคะทุกท่าน เนื้อที่ 149 ตารางวา ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องพระ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้นะคะ 1 ห้องเก็บของค่ะ ส่วนด้านหลังต่อเติม 1 ห้อง ใช้เป็นห้องนอนได้นะคะ ติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ หรือจะทำเป็นห้องสำหรับออกกำลังกายก็ได้นะคะ สารพัดประโยชน์เลยค่ะทุกท่าน นอกจากนี้นะคะ นอกจากมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางแล้วนะคะ ยังมีของแถมให้ค่ะ แถมแบบย้ายเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ แค่กระเป๋าผ้าใบเดียว พักอาศัยได้สบายๆค่ะ แถมแอร์ 7 ตัวเลยค่ะทุกท่าน ทีวี 2 เครื่อง โซฟา เครื่องซักผ้าฝาหน้า 1 เครื่อง โต๊ะ ตู้ เตียง และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ราคาแปลงนี้ 3 ล้านบาทค่ะ ราคานี้ต่อรองได้นะคะ ถ้าหากว่าท่านชอบนะคะ ส่วนค่าโอนคนละครึ่งค่ะ พิกัดที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อนะคะ ทำเลดีค่ะ สนใจโทรคุยสอบถาม และนัดชมแปลงจริงด้วยตนเองได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ